ว้าวโคตรสวยดูดิแสงกระทบน้ำ มีหมอกแบบ จางๆนะครับโอ้โหแบบสุดยอด โอเคนะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผม BK1 นะครับวันนี้ผมก็มี Resource Pack นะครับหรือ Shader หรือแสงเงานะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับก็ ผมไปเจอมานะครับรู้สึกว่า Shader อันนี้นะครับดูสบายตามากนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่า มันเจ๋งอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูด้วยกันนะครับนี่เลยนะครับ ก็ นี่สังเกตตรงบล็อกเห็นปะ มันจะเป็นแบบรอยนูนๆขึ้นมานะครับนี่ นะครับ สังเกตดีๆนะ คือจะไม่เหมือน texture ปกตินะครับซึ่งรายละเอียด texture เนี่ยครับก็จะมีความชัดขึ้นมานะครับถ้าเราแบบสังเกตดีๆเห็นปะ นี่เห็นปะจะชัดขึ้นนะครับ คือรอยหินรอยอะไรเนี่ยชัดมากนะครับ แล้วก็ แสงนะครับจะ smooth ขึ้นนะครับเห็นปะสังเกตตรงแสงไฟนะครับ แสงเนี่ยจะ smooth ขึ้นนะครับ น้ำจะเขาเรียกว่าจะไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับแต่พอเราดำมาเนี่ยมันเหมือนจะเป็นแบบสมจริงมากขึ้นเห็นปะ คือมันจะแบบ ดูแบบเหมือนน้ำของจริงเห็นปะคือมันจะไม่ใสมากนะครับ มันจะเลียนแบบของจริงเลยนะครับซึ่งถ้า ลองคิดดูนะถ้าเราเป็นมนุษย์เนี่ยถ้าเราดำไปในน้ำอ่ะคือจะเห็นแบบใสเลยเห็นแบบขุ่น อ่ะ อันนี้อิงความเป็นมนุษย์นะครับ ถ้าทุกคนแบบลงไปในน้ำเนี่ยในชีวิตจริงอ่ะ แบบลืมตานะจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับคือ Resource Pack อันเนี้ยนะครับเขาอิงจากชีวิตจริงนั่นเองนะครับ ก็ ไม่ได้เวอร์วังอลังการมากนะครับแต่เล่นลื่นนะครับ ก็แล้วก็แสงพวกบล็อกอะไรพวกนี้เนี่ยผมเอามาให้ดูนะครับ แสงพวกบล็อกอะไรพวกนี้นะครับก็จะเรืองแสงด้วยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะมาสอนลงด้วยนะครับสำหรับใครที่ลงไม่เป็นนะครับ นี่ เนี่ยสังเกตตอนทุบบล็อกเห็นปะ texture คือแบบ ว้าวมาก นี่ นะครับมันจะเป็นบล็อกเรืองแสงนะครับถ้าเรา วางตอนกลางคืนนะพวกบล็อกพวกแร่พวกนี้ครับก็จะเรืองแสงออกมาจากถ้ำนะครับถ้าสมมุติเราไปเจอ นะครับพวกบล็อกอะไรเงี้ยนะครับเรืองแสงให้เราเห็นด้วยนะ ผมบอกเลยเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมปรับเป็นตอนกลางคืนให้ดูนะครับมาดูกันว่าจะเจ๋งขนาดไหนนะครับ เอาเป็น นี่เลย ปึ๊บนี่นะครับสังเกตตรงบล็อกนะครับ นี่ก็จะเรืองแสงประมาณนี้ นะครับ นี่ นะครับ บอกเลย โคตรเจ๋งนะครับแล้วก็ไฟตรงเนี้ย เดี๋ยวเราลองดูที่มืดๆนี่ทุกคนดู คือแบบ โหโคตรสวยแล้วคุณผู้ชมดูตา spider ดิ คือแบบตาแม่งแดงแบบ เห็นชัดมาแต่ไกลเลยโอ้ ดูตา monster แต่ละตัวเลยครับดู Enderman ดูดิ ตาแบบโคตรม่วง ดู โอ้โห โคตรน่ากลัว นี่คือตา Enderman นะครับ แล้วนี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่บรรยากาศตอนกลางคืนเนาะ นี่คือหมู่บ้านนะครับ คือแสงมัน smooth แบบมากขึ้นเลยนะครับผมชอบมาก นะครับแล้วไม่ lag ด้วยนะครับเล่นลื่นมากนะครับรองรับ ทุกเวอร์ชันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น มือถือ Android iOS นะครับ iOS นี่ยังนะ iOS ต้องรอตัวเต็มนะครับ มือถือ Android นะครับ แล้วก็พวก Windows 10 อะไรเงี้ย Xbox อะไรเงี้ยครับเล่นได้นะครับ ซับ add-on ไอ้ไม่ add-on ดิ Resource Pack นะครับ ติด add-on นะครับดูแสงกระทบเงานะครับดูดิเงาจากน้ำนะครับ โคตรสวย แล้ว ดูตอน ดูแสงมันดิ นะครับ อ่ะนี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับก็จะ ดูน่าเล่นมากขึ้นนะครับ แสงจากดวงจันทร์นะครับกระทบกับน้ำ สวยมากแล้วดูเงาของเรานะครับนี่คือเงาของเราเอง แสงเงาของแท้ปึ๊บ ไป นี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ โคตรสวยดูดิแบบแสงแบบจ้ามาก นี่เป็นไง โอ้โห ผมชอบมากแสงเงาตัวนี้นะครับ คือที่ผมชอบเนี่ยมันดูไม่สว่างเกินไปนะครับคือมันดู smooth แบบ มันดู smooth นะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับก็อยากให้ลองไป ลองเล่นกันดูนะ นี่นะครับนี่คือตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แล้วเราดูตอนพระอาทิตย์ที่แบบขึ้นแล้วได้ไหม แบบกลางวันไปเลย โอเค นะครับนี่คือ ตอนกลางวันนะครับก็จะมีแสงประมาณนี้นะครับนี่ไม่สว่างมากนะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ มันจะดูแบบเหมือนมีหมอกอะไรแบบ ดูตลอดเวลานะครับดู smooth ตลอดเวลาเลยดูดินะครับ นี่ นะครับ ไม่ดูไม่แสบตาเลยนะครับ นี่ ผมจะให้ดูชัดๆนะครับ texture คือแบบ นูนเลยอะนูนออกมาเลยนะครับ texture คือแบบชัดมาก นี่ครับก็จะประมาณนี้ sub texture เนาะ นี่แสงตอนกลางวันนะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยงามเลย นี่ครับ เมื่อกี้ผม เห็นแมวน้อยวิ่งโคตรน่ารัก นี่มันแมวสามสีป่ะ คล้ายๆแมวที่บ้านผมเลย นี่คือตอนกลางวันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนพระอาทิตย์ตกดูนะครับว่ามันจะ สวยงามขนาดไหนเนาะ ไปครับพระอาทิตย์ตกโอเคตกทางไหนทางนี้โอ้โห บรรยากาศพระอาทิตย์ตกทุกคน โหแบบโห ผมชอบบ้างตรงนี้แบบแสงกระทบน้ำ นี่ขอดูตรงนี้แล้วกัน โคตรสวย โอ้โหแบบ ไม่ได้ใช้ shader นานนะครับคือตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย ไม่เคยลง shader เลยนะครับเพิ่งลงครั้งแรกครั้งนี้ก็ประทับใจนะ นี่ครับนี่คือบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกนะครับของ shader อันนี้นะครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามเลยนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูตอนฝนตกกันบ้างนะครับคือเราจะดูให้ทุกสภาพอากาศเลยนะจะได้รู้ว่า shader เนี่ยเป็นยังไงยังไงเนาะ เอาฝนตกธรรมดาก่อนดีกว่านะครับ นี่คือบรรยากาศตอนฝนตกนะครับ คือเหมือนเห็นเม็ดฝนชัดมาก นี่ครับบรรยากาศตอนฝนตก นี่ เป็นไง คือแบบ โคตรสวย เฮ้ยมีหิมะตรงนี้มีหิมะทุกคน โหสวยมากว้าว โอ้โห โคตรสวยเลยอะ นี่นะครับแสงเงา ก็ ผมมองว่า <laughs> ประทับใจนะครับประทับใจเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแสงเงาอันนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมไปโหลดเล่นกันดูนะครับ ผมบอกเลยว่า สุดๆนะน่าเล่นสุดๆทำให้ Minecraft ของคุณนี่น่าเล่นแบบ ขึ้นมา 90% เลย นะครับที่ผมชอบเลยก็คือแบบ texture block เนี่ยแบบ มันดูชัดขึ้นนะครับแล้วมันดูแบบ เหมือนเป็น 3D ขึ้นอะไรเงี้ย เจ๋งๆโอ้โหดูหมอกดิ โคตรสวย รูปนี้ผมต้องเก็บไว้ละคือมันสวยมากเลย แบบเป็นรูปที่ต้องเก็บมาครับเดี๋ยวผมไปสอนลงกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่ลงไม่เป็นนะครับเราไปดูกันครับผม มานะครับสำหรับวิธีการลงนะครับก็ต้องเล่นใน Minecraft Preview เท่านั้นนะครับหรือเป็น Minecraft Beta เวอร์ชันล่าสุดนะครับอย่าลืมไปอัปเดตกันนะครับผมโอเควิธีการลงก็กด Play นะครับแล้วก็ Create New นะครับ กด Create อีกทีนึงนะครับโอเคแล้วเราก็เลือกโหมดนะครับว่าเราจะเลือกโหมดไหนเนาะเดี๋ยวผมเลือกโหมด Creative นะครับ ไปที่ Resource Pack ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไปดูที่เรากดลงไว้นะครับคือสมัยเนี้ยเรากดลิงก์ปุ๊บนะครับมันก็จะโหลดได้เลยนะครับมันจะเด้งเข้ามาหน้าเกมเนาะ นี่ ให้เราลงอันนี้นะครับ Active นะครับ กด Active เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมี Setting ตรงนี้นะครับ Setting ตรงนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะแบบไม่ให้มันแหลกเกินอะไรเงี้ยก็สามารถปรับได้เนาะ นี่นะครับมันมีแบบ Medium แบบ Dynamic Medium อะไรเงี้ยครับก็ลองไปปรับกันดูนะแต่ผมแบบชอบแบบสุดๆนะ คือชอบแบบแรงสุดๆ ก็ปรับสุดๆไปเลยนะครับ โอเคแล้วเรามาที่ experiment ตรงนี้นะครับ ให้เรามาเปิดตรง render dragon ตรงนี้นะครับปึ๊บ ถ้าเราไม่เปิดตรงนี้นะครับ shader มันจะไม่ติดนะครับผม ให้เรามาเปิดตรงนี้ทุกรอบนะครับ ทุกรอบนะ ขอย้ำทุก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 รอบเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะลง shader อันไหนนะครับ มาเปิดตรงนี้ทุกรอบนะครับผม ย้ำไว้นะ โอเคครับ เท่านี้ครับ ก็กด create new world ไปได้เลยนะครับผม เราก็ลงเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับ รอโหลดรอโหลด ถ้ามาติดเนี่ยนะครับ โลโก้ตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นของ นี่จะเปลี่ยนเป็นของ shader ของเขานะครับ เรียบร้อยครับ แบบนี้คือติดนะครับ นี่เรียบร้อย เราก็มาดูนะครับ นี่เลย นี่ครับ ติดแล้วใช้ได้เห็นไหมผมหามาผมบอกเลยใช้ได้ ถ้าใครมองว่ามัน lag เกินนะครับ เราสามารถมาปรับตรง render ตรงนี้ได้นะครับ ให้มันต่ำลงนะครับ มันจะได้ไม่ lag นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย ถ้าใครจะปิด shader นะครับ ก็มาปิดตรงนี้ได้นะครับ กด 2 อันนี้มันก็จะปิดกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ ลองดูถ้าใครแบบอยากจะลองนี่ ปิดละเห็นปะโคตรง่าย ต้องอะไรยากเลย นี่ครับ แล้วก็ถ้าใครจะเปิดก็กดมาเปิดเหมือนเดิมเลยนะครับ shader เราก็จะกลับมาแล้วนี่เลย นะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าละกันนะครับผมก็ถ้าอยากได้ shader อะไรแบบเจ๋งๆอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมจะหามาให้เนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบายครับผม เจอกันครับ